ว่าสิมาแต่ปีใหม่ใจเห็นนะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ
Oh, okay, for boys.
ได้แล้วค่ะ ซื้อให้แล้วค่ะ
จะใส่ได้ไหมเนาะ
ได้เลือกเบอร์ 2X ให้เบอร์แล้ว 2XL
2XL 3XL นี่แหละ
ย่าอีกใบหนึ่ง
จะมาแต่ปีใหม่แล้ว
มาปีใหม่ก็ดีไม่ร้อนมาตอนนี้มันร้อน
พานใบสีเราก็ชุดละ120ค่ะมันมีพวงมาลัย20 บาทแล้วก็พาน101ค่ะ ถ้าอะไรนะอันนี้เขาบอกว่าอะไรนะเนี่ย
เปิดใบสีเปิดโชค
เปิดโชค
299
ของคน
เผื่อว่า
FC สนใจ
1,500 บาท
นะ มาเจอโอ้โหยังไม่ครบหมดเลย
โอ้ยชาเขียวค่ะ
เสื้อไม่เป็น
อันนี้จากที่ไหน
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
กลับแล้วนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ คุณน้อย
มืดคือภาษา
ทางนี้เขาก็กลับแล้ว กลับอีก
นี่นะคะคนก็อยากจะเสี่ยงโชค รางวัล
ก็ซื้อ น้ำดื่มร้านพี่หนิงบ้างแล้วก็ร้านเสียเส้นบ้างบางทีก็ถ้ากินกาแฟเย็นก็กิน
กาแฟเย็น
กาแฟเย็น
โอ้นั่นแหละ
ก็มีตามเมนู มีปั่นมีเย็นมีร้อนแล้วแต่ชอบ
เอากาแฟเย็น กินนี่ละ กินนี่ละกาแฟเย็นด้วยกัน
นี่แหละ
นี่นะคะรถคุณหน่อยจะกลับแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็สะดวกแล้วค่ะเพราะว่ามีหลายร้านเพื่อนๆเลือกนั่งพักสบายๆชมพู
ไปง่าย
แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักหน่อยเพื่อนก็นี่แหละต่อข้างนอก
โอ้คุณหน่อยเพื่อนก็โอ้เสี่ยงโชคนะคะ
เพื่อนไปแต่เช้า
ขอให้โชคดีเด้อ โชคดีโชคดี นี่นะคะ บ๊ายบาย นี่นะคะมี FC มานะคะ ร้านกาแฟวันนี้ก็คือคักไม่ธรรมดานะคะ ตามบินเลยค่ะนั่นน่ะ
เบิ่งอยู่ได้นั่นงามงาม น้อยเอาว่าบ่เอาตัวได้ว่า
มอจอ
ขาวหนึ่งคนก็บ่เอาสีขาว
ร้านสิร้าน
อันนี้ร้านอันนี้ร้านนั่นลูกสะใภ้
เย็นนี้เป็นเอสเปรสโซ่ไหมคะ
น้ำแข็งมาแล้วนะคะ FC
เป็นลาเต้คาปูชิโน่หรือมอคค่า
เอาแบบไหนก็ได้ที่มันอร่อยลาเต้ลาเต้
ลาเต้
ลาเต้ลาเต้เออลาเต้ลาเต้
นี่นะคะ ชอบลาเต้นะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะ มาเยี่ยมนิกกี้อีกแล้วนะคะ นะคะ ก็ลุงจิมก็ฝากไว้กับพ่อฟื้นนะคะ พ่อฟื้นก็ มีอาหารเรียบร้อยนะคะ มีอาหารแล้วก็มี น้ำนะคะ ทีนี้แล้วก็มีน้องๆน้องๆลายๆนะคะ อยู่ใกล้กัน นี่น้องๆก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ ที่เป็นสีลายๆนี่เป็นน้องๆนะคะ FC นั่นเส้นใหญ่แล้วก็ <laughs> มีอะไรอีกเนาะ นะคะเมื่อกี้ก็ร้อนก็กินน้ำ อาหารเยอะแยะนะคะ เข้าไปนอนแล้ว เชื่องมากเลยนะคะนิกกี้กินอาหารแล้วเนาะ หิวอาหารก็ออกมากินแล้วก็กินน้ำกินท่า เพราะอากาศร้อนค่ะ FC แต่ก็สบายอยู่เพราะว่าลมเย็นเย็น ก็โล่งมากแล้วเนาะ ที่นี่น้องๆนี่ น้องๆนี่ก็ อยู่ในร่มนะคะ บอ <laughs> นะคะ ให้ดูภาพน้องๆนะคะ บอเห็นน้องๆแล้วบัดนี่ เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังทักทายกันบ่ <laughs> เสียใหญ่เสียนใหญ่เสียนมีทักทาย ทักทายเฮ็ดหยังเขามาเบิ่งเจ้านอน โอ้มาเว้านำละ เว้านำนิกกี้พี่เนาะนิกกี้เนาะ ทักทายทักทายนะคะ ทักทาย FC เส้นใหญ่เส้นเล็ก ค่ะ นิกกี้กินน้ำแล้วเนาะ น้องเจ้าพัดโอ้ยออกออกอยู่ เห็นไหมคะ พี่นิกกี้ได้กินอาหารแล้วเด้อ กินน้ำแล้วกินน้ำแล้วนะคะ บรรยากาศก็ร้อนนะคะ นี่ วันนี้ ร้านป้าคำใสก็เปิดอยู่นะคะ FC ท่านใดอยากจะอุดหนุนเนาะเสื้อผ้านะคะ ที่ร้านป้าคำใสก็มีนะคะ แล้วก็เป็นร้านนี่นะคะ ร้านลุงจิมก็มีพ่อฟื้นนะคะ ดูแลนะคะ วันนี้ พ่อฟื้นดูแล แต่มาร้านฝั่งนี้นะคะ ร้านขนมหวานนี้วันนี้ปิดกิจการนะคะ FC ปิดกิจการเพราะว่าแอดแอนก็พาน้องๆนะคะ พาครอบครัวนะคะ ไปเที่ยวนะคะ กับลุงพลป้าแตนนะคะ ก็เลย ปิดนะคะ ปิดร้านเนาะ ก็เลยไม่มีนะคะ ไม่มีขนมหวานนะคะ วันนี้ FC มาก็ไม่ได้กินขนมหวานเนาะเพราะว่า ร้านขนมหวานไม่อยู่นะคะ FC นี่น่ากินมากเลยนะคะ ร้านขนมหวานนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้กินแล้ว เพราะว่าแอดแอนไม่อยู่นะคะ พาน้องๆนะคะ ไปเที่ยวนะคะ เป็นวันครอบครัวเนาะเพราะว่าลุงพลป้าแตนก็พาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ วันนี้ก็เลยปิดร้านนะคะเนาะ นี่ร้านนี้ปิดนะคะ โอ้แต่งร้านได้สวยงามเลยนะคะ มีเมนูพิเศษนะคะ สั่งด้วยนะคะ ถ้าเขาอยู่เนาะแต่วันนี้ไม่มีใครอยู่นะคะ ก็ไม่ได้กินแล้วขนมหวานนะคะ ขนมหวานก็น่ากินนะคะ โอ้ ขนมหวานแล้วก็มีอะไรใส่นี่ ไม่ใช่ลาบนะคะ แต่เขาเอาตกแต่งได้เป็นให้สวยงามเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะนี่นะคะ มีร้านขนมหวานนะคะ ขนมหวานนี่จะเป็นรวมมิตรนะคะ FC ตกแต่ง อันนี้ก็จะมีลอดช่องนะคะ ลอดช่องก็จะมีนี่ ใส่กับ แตงนะคะ คันตะลุปนะคะ แตงบ้านเรานี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นเฉาก๊วยนะคะ เฉาก๊วย นี่ก็จะเป็นทับทิมกรอบนะคะ นี่จะเป็นเผือกเป็นมัน โอ้ น่ากินเนาะ น่ากินนะคะ เราก็กินอยู่ที่นี่ทุกวันนะคะ แต่วันนี้ สาวๆเขาไปแล้วนะคะ ไปเที่ยวทะเลกันแล้ว เราก็ไม่ได้กินแล้วเนาะ แล้วก็พอมาประเดิมร้านนะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ฝากด้วยเด้อ FC ร้านขนมหวานก็ปิดนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้กินแล้วเนาะ ของหวานขนมหวานรวมมิตรนะคะ FC ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ